ผู้ชมคะยุคนี้มิจฉาชีพน่ากลัวจริงๆค่ะแล้วก็เนียนกริบเลยค่ะล่าสุดนะคะดาราสาวสเตฟานี่นะคะน้องสเตฟนะคะกำลังมีละครเล่ห์รตีค่ะเปิดใจกับเราว่าที่หนูและเพื่อนเนี่ยโดนโกงไปนะคะหลอกไปเป็นล้านเป็นล้านเลยเหรอฉันฟังแล้วตกใจมากลูก
จริงค่ะ จ้ะ ค่ะ โอ้โฮเยอะน่ะ เยอะไป
คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังนะคะก็คือว่าจู่ๆเนี่ยค่ะมิจฉาชีพเนี่ยปลอมเป็นเพื่อนสนิทนะคะแล้วก็ทักไปขอยืม Line ทั้งตัวเธอนะคะแล้วก็เพื่อนคนอื่นสูญเงินไปล้านกว่าบาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิดมันเป็นแบบนี้ค่ะเหตุเกิดเมื่อเดือนก่อนเนี่ยแหละค่ะคือน้องเนี่ยค่ะก็คือทักมีเพื่อนเนี่ยทักมาบอกว่าเธอช่วยฉันหน่อยสิฉันไม่มีเงินเลยเดือดร้อนเนี่ยแหละค่ะ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่านะคะเธอเขาเชื่อแล้วก็โอนไปแป๊บเดียวทีเดียวเลย
อ้าว
20,000 กว่าบาทค่ะแต่พอนับรวมกับเพื่อนทั้งหมดเนี่ยค่ะโดนหลอกไปภายในแค่3ชั่วโมงแค่3ชั่วโมงคุณผู้ชมหมดไปทั้งหมด1ล้านบาท
เออ โอ้
จนต้องไปแจ้งความนะคะแล้วก็ฝากเตือนทุกคนว่าระวังโจรออนไลน์ประเภทแบบว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
โฮ เออ
ระวังให้ดีนะคะเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ค่ะ
เหมือนแบบแฮ็ก Line ของเพื่อนไปแล้วก็เหมือนแบบอยากให้เราแบบโอนตังค์ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันแบบค่อนข้างเนียนมากๆหนูไม่รู้ว่าแบบหนูอาจจะแบบไว้ใจเพื่อนคนนี้หรือเปล่าไม่รู้ทั้งหมดหลักล้านค่ะ
ล้า
ใช
น่ แม่ลูกแจ้งความหรือยังคะเนี่ย
แจ้งเรียบร้อยทุกอย่างอะไรอย่างงี้แล้ว
ตอนคุยกันเสียงดิฉันคือแบบลูก
อืม เออมันตกใจไงทำไมโดนหลอกเยอะ
ใช่แจ้งความแล้วนะคะแล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนคนนั้นมีตัวตนจริงแต่ว่าโดนปลอมเป็นอีกทีนึงก็ตกใจเหมือนกัน
มันเรื่องราวมันซับซ้อนอีกเนาะเออนะคะแหมคุณผู้ชมค่ะอันเนี้ยเรามาให้ดูก็เป็นอุทาหรณ์เอาไว้นะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรงเนี้ยเขาลีลาแพรวๆอย่าไปหลงเชื่อถ้าไม่แน่ใจวางไปเลยค่ะ
จริง ค่ะ ค่ะ อืม จ้ะ
ไม่ต้องไปพูดกับเขาคุณผู้ชมค่ะเรื่องเนี้ยอาจจะโดนหลอกแต่